มาติดตามการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ในการจัดสกัดจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดนะคุณผู้ชม รอบนี้เนี่ยลงใต้กันนิดนึงนะคะ ไปในพื้นที่ภาคใต้ก็คือจังหวัดสงขลาค่ะ โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง เปิดปฏิบัติการบุกจับเครือข่ายค้ายาเสพติดรายสำคัญ ในพื้นที่จังหวัดสงขลา สาม จุดด้วยกัน แล้วก็จากการลงพื้นที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาได้ถึง สอง คนนะคะ โดยจากการตรวจสอบพบว่าเป็นผู้สั่งการซื้อขายและลำเลียงยาเสพติดจากทางภาคเหนือลงมาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ นี่ก็เป็นภาพขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ปปส.ภาคเก้า บุกเข้าไปจู่โจมในการเข้าตรวจค้นนะคะ บ้านเป้าหมายที่แรกเลย อันนี้ที่แรกเนี่ยบ้านหลังนี้นะคะ ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลเทพา อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะคุณผู้ชม ขณะที่ผู้ต้องหายังคงนอนหลับอยู่ภายในบ้าน เจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการเรียกให้เจ้าของบ้านเปิดประตูอยู่พักใหญ่ และในที่สุดมีคนออกมาเปิดประตู ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็บุกเข้าไปจู่โจมเข้าไป แล้วก็จับกุมนายอิสมาแอร์เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ตรวจค้นภายในบ้านเนี่ยพบยาเสพติดจำนวนหนึ่งค่ะ แล้วก็มีสมุดบัญชีซื้อขายยาเสพติด มีอาวุธปืน แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือ ส่วนกำลังเจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่ง บุกไปตรวจค้นที่ขนำไม่มีเลขที่นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลลำไพรอำเภอเทพา แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกส่วนหนึ่งเนี่ยบุกเข้าไปล็อกตัวนายอิบรอเฮม เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับอีกคนหนึ่ง ขณะที่นอนอยู่ในขนำนั้น เจ้าตัวเนี่ยนะคะก็ให้ความร่วมมือไม่ได้มีการขัดข้องต่อสู้เจ้าหน้าที่แต่อย่างใดเนี่ยแหละค่ะ ขนำนี้คือไม่มีเลขที่ตั้งนะ
ครับ
ก็คือเป็นขนำแห่งหนึ่งแล้วก็บุกเข้าไปจับกุมอย่างนี้เลยนะคะ เจ้าตัวก็ให้การเป็นอย่างดีเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ให้นอนคว่ำนะคะ แล้วก็ให้ลุกขึ้นยืนขึ้นมานั่นเองค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวไปค้นรถยนต์เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ คือต้องบอกว่ารายแรกเนี่ยชื่อว่านะคะ ต้องบอกว่าชื่อว่านายอิสมาแอร์ค่ะคุณผู้ชมเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับ ส่วนรายที่สองเนี่ยก็คือเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเหมือนกันแต่อยู่อีกที่หนึ่งชื่อนายอิบรอเฮงเนี่ยนะคะ นอกจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เข้าไปตรวจค้นบ้านอีกหลังหนึ่งในพื้นที่ทานคีรี อยู่ตำบลทานคีรี อำเภอสะบ้าย้อย ซึ่งเป็นบ้านของเครือข่ายค้ายาเสพติดกลุ่มเดียวกัน แต่ยังไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ สำหรับนายอิสมาแอร์แล้วก็นายอิบรอเฮงเป็นเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เลยค่ะทำหน้าที่ประสานงานแล้วก็สั่งการในการซื้อขายและลำเลียงยาเสพติดมาจากทางภาคเหนือลงมาจำหน่ายในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนนั้นมีหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งถูกออกหมายจับพร้อมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ในข้อหาสมคบและสนับสนุนยาเสพติดสำหรับการปฏิบัติการครั้งนี้นะคะ เป็นการสนธิกำลังของเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง ชุดปฏิบัติการตีลังกาของตำรวจกองปราบค่ะ แล้วก็มีความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจน้ำสงขลา รวมทั้งปปสภาคเก้านะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวทั้งสองคนนี้ไปสอบสวนเพื่อหาความเชื่อมโยงไปยังเครือข่ายค้ายาเสพติดเพิ่มเติมในกลุ่มนี้ด้วย ซึ่งเป็นเครือข่ายใหญ่ระดับประเทศ พร้อมกับตรวจสอบเส้นทางการเงิน ขยายผลไปสู่การยึดทรัพย์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดนั่นเอง ในส่วนของการจับกุมผู้ต้องหาสองคนนี้นะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเป็นการจับกุมผู้ต้องหารายสำคัญ และถือว่าเป็นการตัดตอนเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกกลุ่มหนึ่งด้วยนั่นเองค่ะ
ครับนี่ก็เป็นนะครับเรื่องของการจับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดในพื้นที่ภาคใต้หลักๆเนี่ยมีอยู่สามจุดนะครับก็คือที่ ตำบลเทพาสองก็คือตำบลลำไพลในพื้นที่ของอำเภอเทพานะครับแล้วก็สามเป็นตำบลทานคีรีอำเภอสะบ้าย้อยนั่นเองครับแล้วก็ได้ผู้ต้องหาไปสองคนด้วยกันนะครับก็เป็นปฏิบัติการนะครับเราได้เห็นการทำงานของทางเจ้าหน้าที่ในการตรวจค้นว่ามีการซุกซ่อนอาวุธปืนหรือไม่อย่างไรตามบริเวณลำตัวเพราะว่าป้องกันเรื่องของการนะครับอาจจะมีการต่อสู้หรือว่าขัดขืนการจับกุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเองครับ
ค่ะ อืม ใช่แล้วค่ะ ซึ่งสำหรับกลุ่มนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มค้ายาเสพติดรายใหญ่ในภาคใต้คุณอั้น แต่ว่าเขามีการสั่งยาเสพติดนะ
ครับ
คือลำเลียงลักลอบมาเนี่ยจากทางภาคเหนือนะ ก่อนหน้านี้ก็คือในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ แล้วก็เอาไปจำหน่ายในชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองคนนี้เลยที่จับกุมได้รอบนี้เนี่ยครั้งนี้นะคะ ที่จับกุมได้เนี่ยมีหมายจับของศาลจังหวัดเชียงใหม่ก่อนหน้านี้ด้วย
ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คือสามารถจับกุมได้ในพื้นที่จังหวัดสงขลานั่นเองค่ะ